เอาวันนี้ ham&bacon ของเซเว่นรสชาติก็ นี่นะ สภาพหน้า <laughs> แล้วดูรูป <laughs> ก็ เหมือนพิซซ่าเลย เบค ham&bacon ham&bacon ทำไมเหมือนพิซอ๋อมีส่วนผสมของซอสพิซซ่า แป้งสาลี มอสซาเรลลาชีสแฮมหมูเบคอนสลัดครีมน้ำมันถั่วเหลืองยีสต์ออริกาโน รสชาติก็ใช้ได้ดี แต่ดู Mickey ทางจะชอบกินเอ้ย Mickey ทางอยากจะกินแต่ไม่รู้มันคงไม่ไม่กินหรอกมั้ง อ่ะล่ะ นี่เอาไปแล้ว เฮ้ยรสชาติใช้ได้อร่อยดีฟู ฟู เนี่ย